ก๋วยเตี๋ยวโอ้ยหกกับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ต้มก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เส้นเล็ก นี่ก็จะต้มก๋วยเตี๋ยววันอาทิตย์ วันหยุดต้มก๋วยเตี๋ยวให้หลาน ถั่วงอกไม่มี งอกก็มีผักบุ้งไม่มีใส่คะน้าโอ ใส่ผักคะน้า ใส่หัวไชเท้านี่หัวไชเท้าที่อยู่ในนี่
อยู่ในหม้อนู่น
ใส่หม้อไปแล้ว นี่หัวไชเท้า หัวไชเท้า ผักชี ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง เตี๋ยวอะไรเตี๋ยวไก่ อืม ก๋วยเตี๋ยวสารพัด เตี๋ยวโครงไก่น่องไก่ ให้ชิมอีกอืม นี่ก๋วยเตี๋ยวเราก็หน้าตาแบบนี้ น้ำซุปโอ้ โอ้โหหุ่นยานไก่ น่องไก่เนื้อไก่มีเศษให้ชิมเลย อืมก๋วยเตี๋ยว อร่อยแล้วอ่ะ อร่อยแล้วอ่ะพอแล้วอ่ะเอาอะไรมากมาย ทำเองทำเองกินเอง อือหือ นี่ นี่นี่ผงไก่อันนี้ตูดไก่ใครจะกินตูดไก่ เนื้อก็มี เนื้อก็มี หัวไชเท้าเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี่ นี่มีอะไรมั่งเนี่ย เครื่องใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง เตี๋ยวน้ำแดง อืม เส้นไม่ลวกอืมมี เนื้อไก่ด้วยเนื้อไก่ก็มีฮะ ไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นไม่ใช่ไก่มะละนะ ติโค้ง แต่มะละไม่ได้ใส่โอ้ยโคมีขอ มีเศษ <coughs> โอ้ย เราก็เจ็บเอว เราก็จะยืนไม่ไหวแล้วเจ็บเอว นี่ อืม เตี๋ยวตุ๋นเตี๋ยวไก่ตุ๋น ดูเตี๋ยวแล้วดูปลามั่ง เตี๋ยวแล้วปลาหลังบ้าน มะกรูดโอ้ย มะกรูดต้นใหญ่ก็จะติด อะไรมันเนี่ย ตะเปียก ปลาตะเปียกลกเท ที่ปลูก นี่พริก ทำพริกดองเหมาะนี่เนี่ย พริกเลียง กระช่ออุ้ย อะไร ตกใจ มันเปิดเบาๆก็ได้ เปิดแรง เหนียวปุ๊กกินน้ำลวกเส้น น้ำลวกเส้น กระเทียมสำเร็จไม่ต้องเจียวแต่ไม่ค่อยหอมนะ อืม เคยลูกเส้นเส้นมันนะ เส้นแป้งมัน แค่นี้แหละมันทิ้งสักสามนาทีแล้วเลย
เส้นมันมั้ง
มันไหม ค่อยลวกเส้นเส้นลวก
สีเส้นสีเขียวไหมถ้าสีเขียวว่ามัน
ก็จะประมาณนี้ นะ สีสีฟ้า